สวัสดีค่ะ ร้านกาแฟทรงเสวยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครมาขอพรคุณส้มฉุนนะคะ แวะมาได้นะคะที่ร้านกาแฟทรงเสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปของข้างร้านกาแฟทรงเสวยนะคะ นี่นะคะ จุดเช็คอินถ่ายรูปของร้านกาแฟทรงเสวยนะคะ ด้านล่างจะเป็นแพปลานะคะ แพปลานะคะ นี่นะคะ ให้อาหารปลากับวัดนะคะ หรือใครจะซื้ออาหารปลาขึ้นมาให้ข้างบนบนร้านกาแฟก็ได้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดทรงเสวยนะคะ ร้านกาแฟจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าวัดนะคะ ลงสะพานมาเลี้ยวซ้ายนะคะ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ ของวัดทรงเสวยนะคะ ใครมาจะต้องถ่ายรูปกันตรงจุดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าร้านกาแฟทรงเสวยค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดชุมชนนะคะ มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ข้างหลังจะเห็นขาวๆทางมุมนู้นนะคะ ทางเดี๋ยวนะคะ ข้างหลังก็จะมีองค์พระใหญ่นะคะกำลังสร้างนะคะ แล้วก็จะมีสวนหย่อมเลยนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาขอพรคุณส้มฉุนนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านกาแฟทรงเสวยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของนกด้วยนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นศาลาร้อยปีนะคะ มีคุณส้มฉุนอยู่ข้างบนนะคะ ขอโชคลาภนะคะ ของานก็ได้งานนะคะ ขอโชคลาภเคยมีคนมาขอนะคะ ขอโชคสิบประมาณมาสิบรอบอะค่ะ ได้โชคด้วยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆร้านกันนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแพปลานะคะ ให้อาหารปลาเราจะซื้ออาหารปลาของวัดขึ้นมาให้ข้างบนก็ได้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นริมระเบียงแบบนี้นะคะ คลาสสิกมากเลยค่ะ แบบว่านั่งชิลๆเย็นสบายมากนะคะ อากาศไม่ร้อนแล้วเราก็มีแพเปลให้นั่งนะคะ เปลและข้างๆก็จะมีเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแพอยู่ด้านล่างนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างล่างก็มีที่ให้อาหารปลาเช่นกันนะคะ แล้วก็มีแมงมุมขยุ้มซับนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็จะมีไอหมอกออกมาประมาณทุก สิบห้า นาทีนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ อากาศ ถ้าใครหิวน้ำขอเรียนเชิญแวะมาที่ร้านกาแฟทรงเสวยของเราเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเช็คอินป้ายร้านกาแฟทรงเสวยกันเลยค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อน้ำทรงเสวยเพอร์เมโลคู่กับเซตไอศครีมนะคะ ซื้อชุดนี้แถมอีกหนึ่งถ้วยไอศครีมเลยนะคะ แวะกันมาเยอะๆนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ